รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองครับรายการโดยความร่วมมือนะครับของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับเพื่อที่จะถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับการส่งเสริมคุณธรรมให้เกิดขึ้นทั้งตัวบุคคลนะครับทั้งกลุ่มบุคคลแล้วก็รวมไปถึงองค์กรคุณธรรมด้วยครับวันนี้หากเราพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการราชการแผ่นดินในส่วนของท้องถิ่นครับองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรท้องถิ่นนะครับที่จะสามารถบริหารจัดการทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีดีอยู่ดีได้นะครับในการบริหารจัดการในสิ่งต่างๆครับทั้งเรื่องของระบบสาธารณูปโภคนะครับเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆครับวันนี้หากจะทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลท้องถิ่นนั้นมีการทำงานที่ดีนะครับมองไปดูถึงบุคคลภายในองค์กรครับนั่นก็คือเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมให้กับบุคคลในองค์กรนั้นมีคุณธรรมก่อนครับแล้วก็ด้วยคุณธรรมนั้นก็จะสะท้อนออกมาเป็นความสำเร็จในผลงานสู่พี่น้องประชาชนในท้องถิ่นได้ครับเราจะไปพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับกับทางด้านของคุณวัชรพงศ์ครับซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านนายกครับครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศของท้องถิ่นนะครับในการทำงานนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชาวบ้านนี่เขามีอาชีพทำอะไรกันบ้างครับ
ครับสวัสดีครับ ของตำบลเราเนี่ยก็เรื่องของการเกษตรกับค้าขายแล้วก็ทำงานโรงงานคือคือสามสามอาชีพหลัก
ครับ ครับ
นะฮะ นะครับเกษตรนี่เป็นพื้นฐานปกติของชุมชน
มีสามอาชีพหลัก อ่า
แล้วก็เรื่องของค้าขายก็ตำบลเราก็เป็นแหล่งค้าขายเครื่องจักสานที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารทั่วไปมีตลาดชุมชนหลวงปู่ทวด
ครับ
นะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คนนะครับที่ทำงานโรงงาน
ครับก็มีบริบทนะครับมีทั้งเรื่องของท้องถิ่นก็คือเรื่องของการเกษตรนะครับเพราะว่ารู้กันอยู่แล้วเราเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะครับพระนครศรีอยุธยานี้คนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของหลักการหรือว่านโยบายนะครับในการบริหารจัดการท้องถิ่นนะครับเรามีความดูแลห่วงใยในเรื่องอะไรให้กับชาวบ้านบ้างครับ
คืออย่างนี้ฮะในภาพรวมตำบลเราเนี่ย
ครับ
ของของผมเองต้องเรียนว่า ก่อนที่เราจะทำโครงการอะไรเนี่ยผมเองมีการทำการวิเคราะห์นะฮะ SWOT analysis นะจุดอ่อนจุดแข็งของตำบลเรานะว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนคืออะไรจุดแข็งแล้วก็โอกาสแล้วก็อะไรเป็นสิ่งที่เราจะทำได้
อืม ครับ อืม
แล้วก็ดูบริบทภาพรวมของของพื้นที่นะครับว่าพื้นที่เราเนี่ยมีศักยภาพอะไรแล้วแผนงานของจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีอะไรแล้วก็ เป้าหมายหลักของประเทศเนี่ยคืออะไร
อืม
พอหลังจากเมื่อเราดูในภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจึงมากำหนดในเชิงนโยบายนโยบายนี้มันออกมาสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยออกมาจากผู้บริหาร นะซึ่งก็มีทั้งนายกอบตสมาชิกอะไรต่างๆเหล่านี้คิดนะฮะผู้บริหารเองจะต้องมีวิสัยทัศน์จะต้องมีวิธีคิดจะต้องมีมุมมองที่จะทำยังไงให้ชุมชนตำบลของตัวเองนั้นเนี่ย เจริญแล้วก็คนอยู่ได้ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากประชาชน
ครับ
ประชาชนเนี่ยเราต้องให้โอกาสเขาคิด เขานำเสนอ นะตามความต้องการของเขาก็โดยผ่านการทำคณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการ ชุมชนแล้วก็มีการประชาคมนำเสนอโครงการมา
อืม
แล้วก็ต้องเอาสองส่วนเนี่ยมารวมกัน พอสองส่วนนี้มารวมกันนะครับเราก็ต้องมาจัดลำดับอีกนะครับว่า โครงการใดจำเป็นนะเรียงตามลำดับความสำคัญ นะโครงการใดเนี่ยชะลอได้แล้วโครงการที่เป็นความเร่งด่วน
ครับ
ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนของเราเนี่ย นะครับมีความสุขและอยู่ได้
อืม
อันนี้คือคือภาพรวมของการบริหารและก็วิธีการของตำบลบ้านใหม่ของเรานะครับ
ครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ คราวนี้เนี่ยนะฮะเรามองถึงมุมมองของการบริหารจัดการนะครับในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยครับที่ผมอยากจะถามนะครับมันเป็นเรื่องอาจจะเป็นเชิงลบสักนิดนึงแต่ว่าผู้คนเนี่ยก็จะชอบมุมมองว่าในการบริหารจัดการเรื่องของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยอาจจะมีการคอร์รัปชันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับตรงนี้เนี่ยท่านนายกให้นโยบายอย่างไรบ้างครับเรื่องของการทำงานบนพื้นฐานของความสุจริตนะครับ
ครับ อันเนี้ยต้องยอมรับความเป็นจริงเลยว่าภาพลักษณ์ของอบตหรือท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลหรืออบจเองเนี่ย
ครับ
อดีตที่ผ่านมาเราค่อนข้างมีภาพลบหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเองเนี่ยพอบอกความเป็นอบตเนี่ยคนจะรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วว่าทุจริตโกงกิน อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งซึ่งไม่ดีเลยนะฮะ
ครับ
แต่อยากจะเรียนว่า มันมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันเป็นเรื่องปกติ ในส่วนตำบลเราเนี่ยต้องเรียนตำบลผมเองนะครับผมเป็นนายกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
ในขณะนั้น ตำบลเนี่ย ตัวเลขเงินเนี่ยเรามีเงินในบัญชีธนาคารทุกบัญชีแค่ หกหมื่น กว่าบาท
อืม
นะฮะ
ครับ
หกหมื่น กว่ากับหนี้อีก สามสี่ ล้านบาท หนี้ค่าอาหารกลางวันเด็กหนี้เงินภาษีหักนะที่จ่ายหนี้ค่าไฟฟ้า เก้าแสน บาทสี่ปีไม่จ่าย
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าติดลบหมด
อืม
ถามว่า วันนี้ตำบลของเราเนี่ยเราพัฒนาจนกระทั่งเจริญแต่อยากจะบอกว่านะฮะวิธีการเนี่ยจะทำอย่างไรที่เอาที่ผมทำแล้วกันว่า
ครับ
ผมทำยังไง นะผมเป็นเนี่ยนะฮะ ตำบลผมล้างบางนะครับใครทุจริตโกงกินเนี่ย
อืม
ผมล้างบางหมดณขณะนี้เวลานี้เนี่ยเราดำเนินคดี
อืม
ปลัดอบต
ครับ
เก่าสมัยยุคแรกก่อนที่ผมเป็นนายกแล้วก็มาอยู่ตอนที่ผมเป็นนายกเนี่ยนะครับผมดำเนินคดี
อืม
ผู้อำนวยการกองช่าง ผู้อำนวยการกองคลัง
ครับ
ตอนนี้โดนไล่ออกจากราชการคือผู้อำนวยการกองช่างโดนไล่ออกจากราชการไปแล้ว
อืม
ผู้อำนวยการกองคลังคนเก่าย้ายไปที่อื่นแล้วก็ไปโกงเขาอีกสามล้านแล้วก็หายสาบสูญไปแล้วหนีราชการไป
อื มครับ
เหลือแต่ ปลัดอบตซึ่งย้ายอยู่ที่อื่นนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยจะต้องติดคุกคนเป็นร้อยปี
อืม
อันนี้คือความเด็ดขาด ของผมคือล้างบางเลยแล้วก็ พบทุจริตเมื่อไหร่ ไล่ย้ายไปที่อื่นก่อนแล้วดำเนินคดีตามหลัง
อืม ครับ
โดยที่ไม่ได้สนใจว่า นะฮะคุณจะเป็นมีญาติพี่น้องตำบลในหมู่บ้านในอะไรผมไม่สน
จะเป็นใคร ครับ
ผมทำตามอะไรก็ตามจิกติดก็คือ ผู้บริหารเนี่ยต้องเอาจริงแล้วหัวไม่ส่ายหางต้องไม่กระดิก
อืม อืมครับ
นะฮะ คือคือเราทำในเชิงประจักษ์ว่านะฮะทุจริตดำเนินคดี ไล่ออกจริงนะออกจากราชการจริงแล้วก็จากไปก็จะต้องติดคุกจริงๆ
อืม
เงินที่โกงไปก็ต้องตามมาคืนจริงๆนะหลายล้านบาท
ครับ
พอเราทำอย่างนั้นได้เนี่ยนะครับ
อืม
นั่นแหละ ความศรัทธามันถึงจะเกิดจากประชาชน
ครับ
ทุกคนก็จะเห็นว่านายกเอาจริงผู้บริหารเอาจริง แต่ถ้านายกโกงไปด้วย นะ
อืม
ไอ้ข้าราชการก็โกงด้วยทีนี้มันไปกันใหญ่เลยไงถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ การทำเชิงประจักษ์เนี่ยเป็นเรื่องยาก ยากยากมากผมใช้คำว่ายากมากเพราะนายกเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะฮะท่านจะโดนข้าราชการครอบก่อน
อืม
นะ ข้าราชการก็จะหลอกบ้างอะไรบ้างครอบกว่าท่านจะเรียนรู้งานนั่นก็คือเป็นปัญหาส่วนหนึ่งแล้วระเบียบราชการอีกส่วนหนึ่งที่ท่านอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ อืม
แต่เมื่อท่านเข้าใจรู้ละเอียดแล้วเนี่ยท่านก็ต้องรู้ทันข้าราชการนะ
อืม
นั้นหัวใจสำคัญของการที่จะไม่โกงเนี่ยมันเริ่มจากตัวเรา
อืม
นะเริ่มจากตัวเราเริ่มจากพฤติกรรมที่เราเอาจริงกับคนที่ทุจริตคนโกง นะเพราะถ้าถ้าถ้าทำอย่างเนี้ย ทำได้หมายความว่าท่านจะไม่มีแผล
ครับ
เมื่อไม่มีแผลท่านไปฟันหัวใครก็ได้พูดง่ายๆเพราะท่านไม่ต้องกลัวไง
ก็ไม่ต้องกลัว อืม
นะแต่ถ้าท่านมีแผลเมื่อไหร่เนี่ย ข้าราชการมันเอาท่านตายเหมือนกัน
ครับ
ถูกไหมฮะ ไปเอามันตายมันก็สวนท่านแน่นอนเพราะฉะนั้นหัวใจคือ นายกผู้บริหารจะต้องไม่มีแผลไม่มีทุจริตไม่มีอะไรเลยถึงจะไปฟันคนอื่นได้
อืม ครับ อืม
นะครับ
อันนี้คือสิ่งสำคัญ
อันนี้คือหลักการของที่ตำบลเรา
ครับก็คือเรื่องของการที่จะต้องมาปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันภายในองค์กรให้หมดสิ้นไปเสียก่อนแล้วก็ค่อยๆมาปูทางในการที่จะบริหารจัดการบนพื้นฐานของความสุจริตนะครับนโยบายเลยครับในการทำงานภายในนะครับมันไม่ใช่มีแค่เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในเชิงของเงินงบประมาณแต่ว่ายังมีเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในเชิงของอำนาจหน้าที่ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยท่านให้นโยบายอย่างไรบ้างครับ
คือในเชิงอำนาจหน้าที่เนี่ยนะฮะมันก็แยกเป็นสองส่วน
ครับ
ในส่วนหนึ่งก็เป็นของการเมืองกับข้าราชการ นะครับในส่วนของข้าราชการในส่วนของการเมืองก่อน สำคัญคือตัวเราเนี่ยต้องทำให้เห็นเชิงประจักษ์ว่า ไม่ได้มีผลประโยชน์ไม่ได้มีการทุจริต การทำโครงการต่างๆนั้นเป็นไปเพื่อส่วนรวมและก็ชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ทั้งต่อหน้าลับหลังทั้งเมื่อไหร่ก็ได้ นะฮะในเชิงทุกรูปแบบทุกกรณี
ครับ
ถ้าท่านทำอย่างนั้นได้เนี่ยนะฮะคำพูดท่านน่ะจะศักดิ์สิทธิ์ นะดาบที่ท่านจะไปฟันคนอื่นเขามันก็ดาบก็จะมีความคม
อืม
นะในส่วนของข้าราชการเองเนี่ยนะครับนะ ก็ต้องให้เราต้องให้นโยบายเพราะว่า ฝ่ายการเมืองคือฝ่ายที่กำกับการดูแลการทำหน้าที่ นะในเชิงนโยบายในเชิง
อืม
อะไรต่างๆของข้าราชการเพราะนั้น ผมเชื่อว่าถ้าฝ่ายการเมืองไม่เอาซะอย่างเดียวไม่ทุจริตอย่างเดียวข้าราชการไม่กล้า
อืม ครับ
ผมอยากจะเรียนอย่างที่ว่า ในการทุจริตของหน่วยงานเนี่ย โดยเฉพาะ ที่เกี่ยวกับการเมืองกับข้าราชการประจำมีสองฝั่งผมบอกว่า นักการเมืองเนี่ยไม่สามารถที่จะทุจริตได้โดยตัวเองนะครับผมใช้คำนี้เลย
อืม ครับ
แต่ข้าราชการเนี่ยสามารถทุจริตได้ด้วยตัวเองเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
เออเขาสามารถทำได้
ข้าราชการเป็นคนทำเอกสารทั้งหมด
ครับครับ
เอามาเสนอให้กับ ฝ่ายการเมืองเซ็น ข้าราชการสามารถหลอกฝ่ายการเมืองได้แล้วไปมีผลประโยชน์ได้
อืม ครับ
ในขณะเดียวกันการเมืองเนี่ยนะ ท่านทำเอกสารเองไม่ได้นะแต่ท่านสั่งข้าราชการได้
ครับ
เพราะฉะนั้นข้าราชการไม่เอากับท่านไม่โกงไม่ทุจริตกับท่านเนี่ยท่านก็โกงไม่ได้นะ
เออ นักการเมืองก็โกงไม่ได้ครับอืม
การหาการโกงทุก ทุกหน่วยงานเนี่ย มันมาจากสองส่วนร่วมมือกันคือ
ครับ
ข้าราชการกับนักการเมืองร่วมกันครับ นะถ้ามันร่วมกันโกงมันโกงได้มันร่วมกันทำความดีมันก็ทำได้
อืม ครับ
สองฝ่ายคานอำนาจซึ่งกันและกัน นะฮะอันนี้คือเป็นภาพรวมของหลักการจริงๆเพราะฉะนั้นการที่จะแก้ไขเรื่องการทุจริตการโกงกินเนี่ย ต้องแก้ทั้งฝ่ายการเมืองและข้าราชการประจำ
อืม
และที่สำคัญคือการเมืองเนี่ยมันมาแล้วมันไปนะ
ครับ
คุณอยู่สี่ปีไป แต่ฝ่ายข้าราชการประจำเนี่ยอยู่นานนะครับ
เขาอยู่อีกยาว <laughs> ครับ
เออมันอยู่นานถึงหกสิบปีเพราะนั้นถ้าข้าราชการประจำโกงเนี่ย
อืม
มันโกงยันเกษียณนะครับ
อืมครับ
ถ้ามันดีก็ดียันเกษียณ แต่ฝ่ายการเมืองเนี่ยมันอยู่สี่ปีแล้วก็ไป
อืม
ถ้าไม่อยู่ต่อเนื่องเนี่ย นะมันโกงต่อเนื่องไม่ได้
ครับ
นะอันนี้พูดถึงภาพรวมทั่วไป นะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับคุณผู้ชมครับพอพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการราชการแผ่นดินนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการทำงานบนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็ในหลักของคุณธรรมนั้นก็จะตรงกับหนึ่งข้อก็คือเรื่องของสุจริตนะครับที่สะท้อนออกมาให้เห็นครับว่าหากทำงานแบบสุจริตแล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนจริงๆจะทำให้ งานที่เกิดขึ้นมานั้นเกิดประสิทธิภาพ แล้วก็เกิดความคุ้มค่าสูงสุดต่อพี่น้องประชาชน แต่อย่างไรก็ตามครับวันนี้หากเราพูดถึงเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับหลากหลายคนอาจจะมองไปถึงเรื่องของการนำเงินงบประมาณแผ่นดินนั้นไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร แต่อีกด้านหนึ่งนะครับที่เป็นความสำคัญก็คือเรื่องของการทุจริตในเชิงของการนำอำนาจหน้าที่ของตัวเองนั้น ไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรด้วยเมื่อสักครู่นี้นะครับทางด้านของท่านนายกนะครับก็ได้บอกกับเราแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพูดคุยกับนายกกันต่อครับว่าแล้วแนวทางต่างๆเนี่ยในการที่จะทำให้ องค์การบริหารส่วนตำบลแห่งนี้นะครับเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีความซื่อสัตย์สุจริตทำงานหวังผลให้พี่น้องประชาชนในท้องถิ่นจริงๆเนี่ยมีวิธีการอย่างไรกันบ้าง และผลที่เกิดขึ้นในวันนี้ด้วยคุณธรรมเป็นอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
บ้านเมืองจะดี มีคนซื่อตรง ซื่อสัตย์มันคงไม่คิดคดโกงจริงใจ หยุดมือเบาไม่เอาของใคร ไม่มักง่ายและเห็นแก่ตัว
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครอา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 เอา
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่าย แต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
มาเป็นพลเมืองดีที่ชาติต้องการกับสถาบันพระปกเกล้า
กล้าไหมถ้าเราให้คุณขับมอเตอร์ไซค์ทิ้งตัวลงมาจากตึกสูงแปดชั้น ความรุนแรงจากการตกตึกสูงแปดชั้นเทียบเท่าการชนที่ความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วทำไมคุณถึงกล้าขับเร็ว แปดสิบเร็วถึงตาย ลดเร็วลดเสี่ยงจากสสส.
ในช่วงของสถานการณ์โควิดในตอนนี้ที่แพร่ระบาดนะครับ ฝากถึงประชาชนทุกท่านนะครับ ที่อาจจะมีความห่วงใยในเรื่องของการติดเชื้อโควิดหรือไม่นะครับ ท่านสามารถที่จะหาข้อมูลต่างๆ ได้ผ่านทางโซเชียล หน่วยงานสาธารณสุขพื้นฐาน หรือว่าสายด่วนของกรมควบคุมโรคนะครับ หนึ่งสี่สองสอง นะครับ ด้วยความห่วงใยจากช่อง สิบ โทรทัศน์รัฐสภาครับ
คุณผู้ชมครับ คุณธรรมคุณทำได้ในวันนี้นะครับ เรากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องของประเด็นการนำคุณธรรมครับเข้าไปใช้ในการบริหารจัดการในส่วนของท้องถิ่นนั้น เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาได้นะครับ วันนี้เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่นะครับที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ยังคงอยู่กับทางด้านของท่านนายกครับท่านนายกครับต่อกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้พูดไปแล้วแหละว่าเราได้มีการทำงานอย่างไรกันบ้างในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันบนพื้นฐานนะครับของการทำงานในส่วนของท้องถิ่นนะครับคนนี้ในการขับเคลื่อนงานต่างๆนะครับเมื่อเรามีการจัดการสิ่งต่างๆ
ครับผม
เหล่านี้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเรื่องของธรรมาภิบาลสำคัญมากครับมีการมอบธรรมาภิบาลอย่างไรครับให้ทุกคนนั้นทำงานด้วยความโปร่งใสแล้วก็หวังผลส่งเสริมคุณธรรมนะครับไปสู่พี่น้องประชาชนได้ครับ
คือในหลักธรรมาภิบาลเนี่ยของเราเองเนี่ยนะฮะหมายความว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของความสุจริตก่อนหัวใจสำคัญเลยว่าสุจริตแล้วก็ไม่เบียดบังเวลาราชการคุณต้องเป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองเนี่ยคุณเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ อื
นะเพราะอะไรที่คุณทำแล้วเป็นประโยชน์กับชาวบ้านเนี่ยนะฮะคุณต้องทำคุณจะมาบอกว่า
ม
ไม่มีเวลาหมดเวลาไม่ได้เพราะบางทีความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยเขาหวังพึ่งเรานะฮะแล้วสิ่งที่เราทำก็คือต้องเปิดเผยได้โปร่งใสได้
อืม ครับ อืมตรวจสอบได้
นะฮะอธิบายได้
อืม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลสามารถสอบถามได้นะครับว่าเอ๊ะทำไมเรื่องนี้เป็นยังไงอธิบายได้แล้วการอธิบายทำทุกอย่างเนี่ย คุณโอเพนไม่ต้องมาปิดบังกันนะฮะ
ครับ
จะออกเสียงตามสายเวลาผมทำในหมู่บ้านผมออกเสียงตามสายหมดว่าทำอะไรยังไงเพื่ออะไรยังไง แล้วคนที่โกงทุจริตทำไม่ดีผมก็พูดเสียงตามสายได้ยินหมดทั้งสี่ทั้งหมู่บ้านผมนี่แหละครับได้ยินหมด
อืม ครับ
นะฮะเราอย่าไปกลัวว่าเขาจะมาเกลียดเรา อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำเลยว่าใครทำไม่ดีทุจริตขี้เกียจนะไม่ทำงานกินเงินหลวงประกาศชื่อบอกเลยไม่ต้องไปกลัวเสียคะแนนเสีย
อืม <laughs> เปิดโปงไปเลย
ว่าผมประกาศเลยครับ
อืม ครับ
นะฮะออกทั้งไลน์ออกทั้งทุกอย่างหมดเพราะอะไรมันว่ากันตามข้อเท็จจริงมีทั้งเอกสารหลักฐานพฤติกรรมซึ่งทุกคนเห็นจับต้องได้
อืม ครับ
ถ้าเราทำอย่างนี้เป็นตัวอย่างโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเขาจะเกลียดเราเนี่ย
อืม
เราไม่ต้องห่วงเราทำถูกต้องถ้าเขาจะเกลียดเราแสดงว่าไอ้คนไม่ดีมันไม่ชอบเรา
ครับ
คนดีเนี่ยเขามีความสุขในสิ่งที่เราทำเขาเห็นในความถูกต้อง
อืม
แต่ถ้าเราไปกลัวไอ้คนชั่วคนไม่ดีนะกลัวมันจะไม่มารักเราเนี่ยถ้าคนไม่ดีคนชั่วมันมารักเราเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มผิดปกตินะ
อืม <laughs>
ถูกไหมฮะเราผิดปกติแต่นั้นถ้าคนดีเห็นด้วยชอบเราเนี่ยเราทำในสิ่งที่ถูกต้องท่านไม่ต้องกังวลมัน
ครับ อืม
จะเป็นหลักธรรมาภิบาลหลักคุณธรรมอะไรก็แล้วแต่หัวใจมันคือว่า ยึดหลักของความถูกต้อง
อืม ครับ
นะไม่ทุจริตไม่โกงกินท่านทำแค่นี้แหละครับผมเชื่อว่าองค์กรเนี่ยเราอยู่ได้แล้วก็เปิดเผยกล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำไม่ต้องรักษาคะแนนเสียง
ครับ อืม
ตำบลผมเนี่ยนะ
คือ ครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังผมไม่ได้คำนึงถึงคะแนนเสียงผมยกตัวอย่างง่ายเลย
อืม
ปกติเลขานายกเนี่ยเขาก็ต้องตั้งจากคะแนนเสียงญาติพี่น้องถูกไหมฮะ ผมเนี่ยรับสมัครเลยลง เฟซบุ๊ก รับสมัครใครก็ได้มาเป็นเลขานายกมีคุณสมบัติตามผมต้อง
อืมเข้ามาเลย ครับ
ปรากฏไอ้คนที่สมัครผมก็ไม่ได้อยู่ตำบลผมนะมันอยู่จังหวัดอ่างทองมันก็เลือกตั้งผมไม่ได้ด้วยผมรับมันเป็นเลขานายก
อืม อืมครับ
เอออันนี้คือตัวชี้วัดว่า เราผมเองเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงคะแนนเสียงเหล่านี้
อืม
นะฮะแต่ผมเอาคนมาทำงาน
แต่คำนึงถึงเรื่องของผลงาน ครับ
ผมทำงานนะ
อืม
ถ้าเราทำขนาดนี้จากตำบลที่มันล้าหลังตำบลที่มันโกงตำบลที่โลกลืมแล้วเนี่ย วันนี้เราพัฒนาจนทั้งระบบน้ำประปาของเราอีกยี่สิบปีเราก็ไม่กลัวถนนหนทางไฟต่างๆอย่างที่เราทำไฟสุ่มไก่นี่อะไรเห็นไหมฮะ
ครับ
ทุกคนได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์ร่วมกันจากการที่คุณเลือกนักการเมือง อาจจะเป็นผมในฉายานายกปากจัดนะครับ
ครับ <laughs>
เขาเรียกผมนายกปากจัดปากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
แต่ผมเป็นคนพูดตรงๆ
อืม
ชัดเจนและทำให้เห็นทำให้ดู
อืม
หัวใจเลยคือทำให้ดู นะให้เห็นจับต้องได้อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
ในการเลือกนักการเมืองเข้ามาเป็นตัวแทนนะ
ครับตรงนี้น่าสนใจครับนายกครับครับน่าสนใจนะครับเพราะว่านายกพูดบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเป็นคนเลือกเราเข้ามาเป็นคนเลือกตัวที่ใครจะเข้ามาบริหารจัดการนะครับในท้องถิ่นเนี่ยคนนี้เนี่ยเมื่อภายในองค์กรเนี่ยเราส่งเสริมกันแบบนี้แล้วให้คนในองค์กรเนี่ยเป็นคนที่มีคุณธรรมยึดหลักการทำงานบนพื้นฐานของธรรมาภิบาลซื่อสัตย์โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้นะครับสะท้อนอะไรยังไงบ้างครับหรือว่าทางชาวบ้านเนี่ยเขาได้ซึมซับอะไรบ้างครับว่าในการเลือกคนดีคนที่ซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมเข้ามาทำงานเนี่ยแล้วจะเกิดผลที่ดีต่อท้องถิ่นเขาเองครับ
คุณจะต้องเลือกเข้าไปเนี่ย ครับ ผมบอกว่า เป็นหัวใจเลยนะถ้าคุณยังเห็นแก่ญาติพี่น้องพรรคพวกเพื่อนฝูงกินเหล้าเมายาเป็นนักเลงหัวไม้คนขี้โกงคนขี้เกียจ
ครับ
ถ้าคุณเลือกคนเหล่านี้เนี่ยมาเป็นตัวแทนคุณเนี่ย คุณคิดว่าเขาจะพัฒนาตำบลคุณได้ไหมเขาจะเป็นตัวอย่างที่ดีได้
ครับ อืม
นักการเมืองอย่างพวกผมหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยเขาเข้าไปพัฒนาไปไปนั่งเป็นกินเงินเดือนไม่ได้ไปนั่งเป็นนายกเป็นสมาชิกไม่ได้หรือเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ถ้าชาวบ้านไม่เลือก
อ่าอยู่ที่ชาวบ้านเลยอืม
เพราะนั้นเนี่ย ผมบอกเลยนะ
ครับ
หัวใจเป็นที่ชาวบ้านถ้าชาวบ้านยังไม่เปลี่ยนวิธีคิดในการเลือกนักการเมืองเนี่ย ตำบลชุมชนประเทศชาติมันก็ยังเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
แต่ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิดในการเลือกนักการเมืองว่าดูจาก คุณสมบัตินะความรู้ความสามารถและสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เป็นพฤติกรรมของเขา
ครับ
นะแล้วครั้งแรกเราอาจจะไม่รู้ว่าวัดดวง เลือกมันเข้าไปวัดดวงไปเลย นะฮะ ดูว่ามันเจริญไหม ถ้ามันไปทำงานแล้วมันดีเอาคุณเลือกต่อได้แต่ถ้าเข้าไปแล้วเฮงซวยคุณจะไปเลือกมันทำไมเรา
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
ถ้าคุณไม่เลือกอย่างเดียวเขาก็เข้าไปไม่ได้
ครับ
นะฮะ หัวใจอยู่ที่คนเลือกนะครับผมบอกได้เลย นะถ้ามันมีสมัครคนเดียวแล้วมันไม่ได้เรื่องคุณก็อย่าไปกามัน
อืม ก็ให้โมฆะไปเริ่มเลือกกันใหม่
ถูกไหมฮะ ให้มันโมฆะ
อืม
เลือกจนกระทั่งที่คนที่ดีมีโอกาสได้ลงไง
ครับ
นั่น ผมสิ่งที่ผมทำผมพยายามเปลี่ยนวิธีคิดของคน ว่า
อืม
วิถีชีวิตความเจริญของชุมชนเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่มือเราอยู่ที่ตัวเรา
อืมอยู่ที่ตัวเราครับ
นะเป็นหลักก่อน เราเลือกใครเข้าไปเป็นตัวแทนเมื่อเราเลือกคู่ครองเราเลือกเมียเราได้เมียดีเราก็ดีเราเลือกสามีดีเราก็ดีถูกไหมครับ
<laughs> ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจอยู่ที่คนเลือกครับ นะถ้าท่านเลือกเหมือนเดิม
อืม
กี่ปีก็เลือกไอ้คนเนี้ยแล้วก็บ่นโอ้โหไม่เจริญเลยบ้านเมืองแย่จังเลย
อืม ครับ อืม
ลำบากไปหมดจะไปโทษใครก็ท่านเลือกเลือกเข้าไปเอง
ก็โทษตัวเราเองนะครับ
ถ้าท่านไม่เลือกเขาก็ไปไม่ได้
<laughs> ครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งของการคัดคนนะครับ เข้ามาเป็นผู้นำเข้ามาเป็นคนบริหารจัดการให้ท้องถิ่นนั้นมีความเจริญขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าในระหว่างของการทำงานล่ะครับ วันนี้เนี่ยมีท่านนายกนะครับเป็นผู้นำและผู้นำชุมชนบริหารจัดการบนพื้นฐานของความซื่อสัตย์โปร่งใส แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจจากชาวบ้านจากประชาชนด้วย ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างไรบ้างครับ กับความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนครับ
ตรงนี้ผมจะบอกให้ ในระหว่างทำงานเลือกไปแล้วถ้ามันไม่ได้เรื่องเนี่ยนะ
ครับ
ชาวบ้านต้องกล้าพูด
อืม
นะประชาชนต้องกล้าพูดว่ามันไม่ถูกต้องคุณทำเรื่องนี้เฮงซวยไม่ได้เรื่องขอโทษนะใช้ศัพท์นั่นไปหน่อยแต่มันมันบ้านหมายว่าว่า
อืม อืม
เรื่องเนี้ย ปัญหาคือผมบอกให้ชาวบ้านยังไม่กล้าพูด
ครับ อืม
เพราะอะไรรู้ไหมครับพอพูดแล้วกลัวเขาจะเกลียด
อ
กลัวไอ้พวกนักืการเมืองนั้นมันจะเกลียดกลัวพวกหัวคะแนนจะมาเกลียด
ม ครับ
นะกลัวเขาจะไม่ชอบแต่ท้ายสุดผลเดือดร้อนอยู่ใครถ้าก็อยู่ตัวท่านและชุมชนของท่าน
ประชาชน ครับ
สำคัญคือเราเนี่ยเป็นชาวบ้านเป็นเสียงหนึ่งเสียงเรามีค่าพวกเรามีค่าถ้ามันไม่ถูกต้องวันนี้ท่านพูดผ่านสื่อเลยโซเชียลท่านพูดเลยมันไม่ถูกต้อง
อืม ครับ อืม ครับ
นะมันมีการตรวจสอบมันมีการหน่วยงานต่างๆปปชสตง
อืม
หน่วยศูนย์คุณธรรมหน่วย
อืมปปท
อะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย
ครับ อืม
ท่านต้องกล้าพูดนะครับถ้าท่านกล้าพูดบ้านเมืองเราจะเปลี่ยนแปลง
อื
แต่ถ้าท่านไม่กล้าพูดท่านก็อยู่กันมาอย่างนี้แหละครับ
ม ครับ
จะไปโทษใครล่ะ
แสดงว่าความมีคุณธรรมเนี่ยไม่จำเป็นพูดถึงเรื่องของการเกรงใจนะ
ถูกไหมฮะ
เอาอย่างเรื่องของการบริหารจัดการท้องถิ่นอย่างเงี้ย
ครับ
เอ่อ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้บริหารเนี่ยมีอายุประมาณ สี่ ปีใช่ไหมครับ
สี่ปีครับ
อ่า สี่ ปีในการบริหารจัดการเนี่ย ถ้าเกิดว่าวันที่เริ่มต้นเลยสักวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม ถ้าเกิดว่าส่อแววเนี่ยเราพูดได้ อย่ารอให้ครบ สี่ ปี เพราะอันนั้นหมายถึงว่ามันจะเกิดความเสียหายต่อชุมชน
แน่นอนคืออะไรที่ไม่เข้าท่าท่านต้องพูดทันที
ครับ อืม
นะโอเคว่าผู้บริหารบางที่อาจจะมีเรื่องของความมีอิทธิพลนะความมีอะไรต่างๆจนท่านกลัวนะแต่ถ้าท่านกลัวอย่างเงี้ยผมว่ามันมีหลายวิธีการนะ
ครับ อืม
เขียนจดหมายเล่าบอกไปที่จังหวัดที่ศาลากลางสตงปปช
อืม ครับ
นะแล้ววันเนี้ยผมว่าสื่อมันกว้าง ใครจะไปรังแกกันหรือจะไปใช้อิทธิพลกันเนี่ย
ครับ
ข่มเหงกันผมว่าไม่ใช่ง่ายนะ เสียผู้เสียคนกันได้ง่ายๆ
อืม
ถูกไหมฮะวันนี้โลกมันเปลี่ยนไง
ครับ
นั้นเมื่อโลกมันเปลี่ยนแล้วเนี่ยท่านต้องกล้าที่จะเปลี่ยนในฝั่งประชาชนนะนี่ผมพูดนะผมยุส่งชาวบ้านเลยนะถ้าผมทำไม่ดีท่านพูดเลย
อืม <laughs>
นะ
จัดการเลยครับ
แล้วผมก็สามารถที่จะชี้แจงได้
อืม
โต้ได้ว่าอันเนี้ยเพราะอะไรอย่างไรกล้าที่จะรับการตรวจสอบกล้าที่จะ
ครับ อืม
พูดได้ไม่เป็นไรผมผิดท่านพูดแล้วผมอธิบายได้
อืม
นะ
ครับ
ไม่มีปัญหาเกินทำงานเนี่ยเราต้องไม่เกรงใจกันเพราะทั้งสองฝั่งทำเพื่อส่วนรวม
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วประชาชนกรรมการจะเป็นคนตัดสินเอง
อืม
นะครับแต่ผมว่าระบบกฎหมายเราเนี่ยมันมันก็โอเคในระดับหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดของคนก่อนว่า
ครับ อืม
วันนี้ประชาชนต้องกล้าที่จะลุกมาพูด กล้าที่จะลุกมาบอกกล้าที่จะลุกมาเปลี่ยนแปลงเพื่อบ้านตรงนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนจะถามว่าลูกหลานเราในอนาคต
จะเป็นยังไง
แล้วเราจะไปร้องโวยวายว่าบ้านเราไม่ดีไม่เจริญ
ครับ
อย่าไปโทษโทษเรานี่แหละแต่ว่ามันไม่ดีเราเลือกเข้าไปแล้วเราผิดพลาดเราก็ต้องกล้าที่จะพูด
อืม ครับแสดงว่าแบบนี้
ถ้าเขาโดนตรวจสอบทุจริตโดน
ครับ
ชี้มูลความผิดเขาก็โดนปลดได้เหมือนกันถูกไหมฮะ
เออครับแสดงว่าแบบนี้เนี่ยก็หมายถึงว่าในความมีคุณธรรมเนี่ยของการบริหารจัดการท้องถิ่นเนี่ยต้องมีด้วยกันสามส่วนคือหนึ่งเลยคือนักการเมืองท้องถิ่นสองคือข้าราชการท้องถิ่นและสามคือประชาชนมีส่วนสำคัญมาก
ครับ ประชาชนสามส่วน ครับ
ครับ เออต้องมีคุณธรรม
เพราะฉะนั้นสามส่วนเนี่ย
ครับ
สามส่วนมีหน้าที่ของตัวเอง
อืม
และจริงๆแล้วสามส่วนเนี่ยคานอำนาจ นะข้าราชการถ้ากล้านักการกล้าที่จะไม่ทุจริตไม่ร่วมมือนักการเมืองนักการเมืองก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ
นักการเมืองนะถ้าคุณเด็ดขาด นะข้าราชการก็ไม่กล้ากับคุณ
อืม
และถ้าคุณเด็ดขาดทำถูกต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ประชาชน
อืม
ประชาชนเมื่อเห็นข้าราชการทำไม่ดี
ครับ
เห็นนักการเมืองทำไม่ดี ประชาชนต้องกล้าที่จะพูดกล้าที่จะร้องเรียนกล้าที่จะรวมกลุ่มกันพูด ถ้าสามอันนี้มันขาดอำนาจด้วยหลักคุณธรรมความสุจริตนะความซื่อสัตย์นะความตรงไปตรงมาและความถูกต้องเนี่ย
ครับ
ท่านไม่ต้องห่วงมันจะ balance อำนาจของมันเองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งย่อหย่อนไม่กล้าไม่ทำและกล้าที่จะทุจริตกล้าที่จะโกง
อืม
แต่ไม่กล้าทำความดีไม่กล้าที่จะพูดความจริงมันก็ทุกอย่างก็เสียหายครับ
ครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับฝากบอกไว้นิดนึงครับว่าประชาชนต้องเข้มแข็งเราก็ต้องมีคุณธรรมด้วยจะทำให้ผลต่างๆเนี่ยของการที่เราหวังรอคอยกับนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน
ใช่ครับ นะฮะเริ่มต้นที่ตัวเราฮะเริ่มต้นที่ประชาชนเลยครับ
ครับ
อย่าไปกลัววันเนี้ย ถ้าเจอนักการเมืองมีอิทธิพลโอ้เดี๋ยวเขาจะมารังแกมาข่มเหงมาดักตีดักกระทืบดักยิง นะ ก็ต้องพูด
ครับ
นะท่านไปบอกหาผู้ว่าเลยนะไปหาผู้การจังหวัดหาผู้ว่าไปหายันทำเนียบนายกเลยไปหาสื่อเลย
อืม ครับ
นะครับ ผมว่าอันนั้นเนี่ย นะฮะจะช่วยปกป้องท่านได้
อืม
นะแล้ววันนี้มันหมดยุคประเภทนั้นไปเยอะแล้วนะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่า ข่าวคราวนักนักการเมืองถ้าทำไม่ดีขึ้นมาเนี่ยเจอโซเชียลนี่ตายนะครับ
ครับ
นะไม่ต้องเกิดเลยนะครับวันนี้
ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยครับท่านนายกครับที่ได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับของการส่งเสริมคุณธรรมทั้งภายในองค์กรแล้วก็รวมถึงประชาชนด้วยขอบคุณมากครับ
นะ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยหากเราอยากจะให้มันเกิดคุณธรรมเกิดขึ้นมาในสังคมครับไม่ใช่เพียงแค่เราเฝ้าหวังรอคอยนะครับจากหน่วยงานที่เขาดูแลบริหารจัดการราชการแผ่นดินแต่ตัวพี่น้องประชาชนเราต้องมีคุณธรรมและสิ่งไหนนะครับที่ขัดต่อหลักคุณธรรมเราต้องช่วยกันพูดครับวันนี้เวลาของรายการนะครับหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมได้ใหม่นะครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ